เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้อาตมาได้ปัญหาโลกแตกมาฝากญาติโยม ปัญหาหนึ่ง ปัญหานี้ เกิดขึ้นมาเมื่อล้านปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่จบ แล้วเชื่อว่าถ้าโลกยังคงอยู่ อีกล้านปีข้างหน้าปัญหานี้ก็คงจะมีอยู่เช่นเดิม ปัญหาคือ หลวงพ่อเจ้าขาช่วยลูกทีเถอะ สามีของลูกเจ้าชู้จังเลย ไม่รับผิดชอบ ใดๆทั้งสิ้นที่บ้าน แกชอบมีภรรยาน้อยเรื่อยไป หนูไม่รู้จะทำยังไงละ หลวงพ่อช่วยแก้ไขให้ทีเถอะ ก็บอกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว บอกว่าอยู่คนเดียวน่ะดีที่สุด แต่พวกเราไม่เชื่อกัน ก็ต้องมาเจอปัญหาอย่างนี้ เอาล่ะเมื่อปัญหาเกิดก็ต้องแก้ ส่วนแก้ได้แค่ไหน ก็ขึ้นอยู่ กับ ตัวของคุณเองเป็นหลัก ในการที่ผู้ชายคนใดคนหนึ่งเจ้าชู้นั่น สาเหตุใหญ่มีอยู่สองประการด้วยกันคือหนึ่ง แม่บ้าน หย่อนสมรรถภาพ ความสามารถในหน้าที่การงานจนกระทั่ง นิสัยใจคอ ดีไม่พอ เพราะฉะนั้น พ่อบ้านสุดจะทนเขาก็เลยไปหา แม่บ้านมาใหม่แทน เรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยทั่วไป ซึ่งกรณีอย่างนี้ ถ้าจะว่าไปแล้ว ความผิด ถึงแม้ว่าจะมีทั้งสองฝ่ายละแต่แม่บ้านผิดหนักหน่อย กรณีที่สอง แม่บ้านดีทุกอย่างไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องใดๆเลย แต่ว่าพ่อบ้าน นิสัยไม่ดี เจ้าชู้เรื่อยไป ถ้าอย่างนั้น กรณีนี้ก็เป็นความผิดของพ่อบ้าน อาตมาก็ไม่ทราบว่าผู้ที่ถามปัญหานี้ เป็นคนอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ขอตอบทั้งสองประเด็นก็แล้วกัน ประเด็นแรก อาตมา ขอเดาก่อน หรือขอสมมุติก่อนว่าแม่บ้านบกพร่องหน้าที่ เลยทำให้ พ่อบ้านเจ้าชู้ ถ้ากรณีนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้แล้ว ให้แม่บ้านปรับปรุงตัวเอง พระองค์สอนเอาไว้ ให้ตรวจสอบตัวเอง5 ข้อด้วยกัน วันหนึ่ง แม่บ้าน จัดการงานในบ้านดีไหม ตั้งแต่เรื่องงานบ้านเรื่องข้าวปลาอาหารเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มของใช้ต่างๆภายในบ้าน แม่บ้านจัดการดีไหม ถ้ายังไม่ดีแก้ไขเสีย 2แม่บ้าน ได้ดูแลสงเคราะห์ญาติข้างสามีดีไหม ตั้งแต่ พ่อแม่ของสามีเรานั้น รวมจนกระทั่งผู้ที่เขาเคารพนับถือ ลุงป้าน้าอาต่างๆเราช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลแทนเขา ดีหรือเปล่า หรือเรารู้จักแต่ว่านี่สามีฉัน ส่วนคนรอบข้างของสามีเป็นใครช่างมัน ถ้าอย่างนั้นก็เดือดร้อน ไปดูแก้ไขตรงนี้เสีย เพราะว่าบุคคลเหล่านี้แหละถ้าเรา รู้จักรักษารู้จักสงเคราะห์ ประคองไว้ให้ดี เราจะได้เสียงเชียร์โดยไม่ต้องไปหาคะแนนเลย สำรวจตรวจสอบประการที่สาม เราว่าสามีเจ้าชู้นะแล้วเราเองนะเจ้าชู้ด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าสามีเจ้าชู้เราเองก็เป็นเองเหมือนกันถ้าอย่างนั้นก็มันแก้ไม่ตกหรอก ถ้าเราเองนิสัย ก็เจ้าชู้อยู่ก็หยุดซะนะ แล้วจะพอมีทางคุยกันได้ ประการที่สี่สำรวจตรวจสอบอีกว่า เราใช้ทรัพย์เป็นไหม สามีหามาเท่าไหร่เท่าไหร่ ปล่อยรั่วไหลไปไหนมั่ง ฟุ่มเฟือยหรือเปล่าตระหนี่หรือเปล่า เหล่านี้เป็นต้น ไม่ใช่ใช้เงินเขาซะจนหมดจนทั้งเอือมเขาก็เลยหนีไป แล้วประการที่ห้าสำรวจตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ว่าเรานี่ขยันไหมหรือเอาแต่ขี้เกียจเป็นโรคบิดติดเสือ งานการเบื่อข้าวกินได้ กินแล้วพุงพลิกอ้วนเพละ สำรวจดู ถ้าเราเป็นประเภท ตื่นก่อนนอนหลังทุกอย่างทำอย่างดีถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ความผิดของเรา สำรวจหน้าที่ของภรรยาให้ครบ5ประการเหล่านี้แล้ว ถ้าสอบผ่านหมดทุกข้อ อย่างนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของเราแหละ ต้องเป็นความผิดของฝ่ายสามีแน่ๆเลย คือแกนิสัยไม่ดี เจ้าชู้ ในกรณีอย่างนี้ ถ้าจะบอกว่าก็ปล่อยเลยตามเลยเถอะเพราะว่ามันเป็นนิสัยแก้ยาก ถ้าอย่างนี้ก็จะว่า หลวงพ่อไม่เห็นใจ เห็นใจ ทางแก้ พอมี แต่ว่า จะได้เด็ดขาดแค่ไหนขึ้นอยู่กับคุณอีกเหมือนกัน การจะแก้ไข พ่อบ้านเจ้าชู้นี่ หนึ่งคุณจำไว้เลย ทำบ้านให้เย็นก่อน บ้านจะเย็นได้ เราเองต้องใจเย็น พอพบว่าเขาเจ้าชู้อย่าเพิ่งอาละวาด ปรับทุกอย่างในบ้านให้เย็นคือให้น่าอยู่ซะก่อน แม้ที่สุดแล้ว ตัวของเราเอง ก็ต้องใจเย็นทีเดียว จากนั้น เอาแล้วงบประมาณ <laughs> ในบ้าน พยายาม ดึงออกจากสามีมาจากกระเป๋าสามีแล้วมาใส่ เอาไว้ที่ส่วนกลางสำหรับครอบครัว เพราะเจ้าชู้แสนเจ้าชู้คุณเอ้ย ถ้าไม่มีเงินละมันเจ้าชู้ไปได้ไม่นานหรอก ประการที่สอง ต้องพยายามต่อไปอีก คือ อย่างที่ว่าไว้เมื่อกี้นี้สงเคราะห์ญาติข้างสามีไว้ดีไหมโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าเราดูแล ญาติข้างสามีดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่เขา เราจะได้เสียงเชียร์อย่างดีแล้วท่านจะช่วย ว่ากล่าวสามีของเราเน่ะแทนเราเบาแรงไปเยอะเลย ตรงนี้อย่ามองข้ามเป็นอันขาด จากนั้นแล้ว คุณเอ้ย เจ้าชู้มันก็คือเจ้าชู้ ว่าก็ว่านะ ถ้ายังไม่มีลูกมีเต้าด้วยกันคุณ อย่าให้มีลูกได้เป็นอันขาดเชียว แล้วถือว่าโชคดีก็แล้วกัน ตั้งใจสวดมนต์ภาวนาไปว่าดีแล้ว <laughs> ที่เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เราจะได้มีเวลาศึกษาธรรมะ แล้ว ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมไป จนกว่าเมื่อไหร่ถ้าเขาจะกลับก็กลับไม่กลับก็ตามใจ ถ้าคุณทำใจอย่างนี้ได้ หลวงพ่อว่านะสบายเยอะเลย <laughs> แต่ว่า ถ้ามีลูก ตรงนี้ ลำบากหน่อย ถ้ามีลูก เป็นเรื่องที่จะต้องมาช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดู ช่วยกันให้ความอบอุ่น กรณีอย่างนี้ เอาเถอะ ค่อยแก้ค่อยไขค่อยพูดค่อยจาเป็นเปลาะเปลาะไปก็แล้วกัน คือไม่ว่าเขาจะเจ้าชู้สักเท่าไหร่ก็ตาม ถ้า การเงินในบ้านหรืองบประมาณในบ้าน เขาทำได้ไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นเรื่องที่คุณต้องทนซะแล้ว นะ ทำบ้านให้เย็น แล้วรอเวลาที่เขากลับ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เพราะถ้าพูดอะไรไปมาก เราก็ขายขี้หน้าชาวบ้านเขามากอะนะ หวานอมขมกลืนไป ก็ใครใช้ให้ไปแต่งงานแล้วอยู่กับพ่อกับแม่ดีๆแล้วไม่ชอบ <laughs> ไม่ใช่หลวงพ่อเข้าข้างสามีคุณนะ แต่ว่าเนี่ย คุณจำไว้กันแล้วกัน ผู้ชายในโลกนี้ที่ไม่เจ้าชู้นะไม่มีหรอก ที่คุณรักเขาชอบเขาก็ไอความเจ้าชู้ของเขาไม่ใช่เลยจึงได้มาแต่งงานกับเขานะ ถ้าเขาไม่เจ้าชู้เขาก็บวชเป็นพระไปแล้วคุณก็คงไม่ชอบเขาจริงไหม เมื่อคุณไปชอบคนเจ้าชู้ มันก็ต้องทนกันอย่างนี้แล้ว ทนเถอะนะ